เจริญพร เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เฮียจีวอนเป็นสะพานบุญสร้าง องค์พระใหญ่ องค์พระใหญ่พระพุทธปางลีลา พระพุทธปางลีลาสูงเก้าเมตร ตอนนี้กำลังเทฐานวันนี้กำลังเทฐาน เทฐาน ก็ บอกบุญญาติโยมทุกคนทุกท่านร่วมทำบุญ ด้วยกันได้ สร้าง องค์พระใหญ่ ปางลีลา เฮียจีวอนเทวดาน้อยจีวอนเป็นประธานใหญ่ในการจัดสร้าง เป็นเจ้าภาพใหญ่เป็นตัวแทนของญาติโยมทุกคนทุกท่านร่วมสร้าง องค์พระใหญ่พระพุทธปางลีลา วันนี้วันอาทิตย์ ได้ ทำการเทฐานหล่อฐาน เทฐานเพื่อหล่อองค์พระใหญ่ องค์พระใหญ่สูงเก้าเมตรพระพุทธปางลีลา ก็ เทฐานท่ามกลางระหว่างฝน ฝนก็ตก ฝนก็ตก เทฐานไปด้วย รับน้ำฝนไปด้วย วันนี้เทฐานเทฐานองค์องค์พระใหญ่เฮียจีวอนเป็นสะพานบุญในการสร้าง ญาติโยมท่านใดอยากร่วมทำบุญ อยากร่วมทำบุญสร้างองค์พระใหญ่ ปางลีลา สูงเก้าเมตร รวมฐานก็สิบสามเมตร ก็ร่วมทำบุญด้วยกันได้ทำบุญตามหมายเลขบัญชีที่ ระบุไว้ทำบุญตามศรัทธา ท่านใดที่ทำบุญมาแล้วก็ขออนุโมทนาบุญอยากทำอีกก็ทำได้ อยากทำเพิ่มก็สามารถทำได้ ท่านใดที่ได้ร่วมทำบุญทำกุศล อนุโมทนาบุญอนุโมทนาบุญขอความสุขจงบังเกิดขึ้นกับญาติโยม ทุกคนทุกท่านให้มีความสุขทั้งกลางวันและกลางคืน วันนี้ได้เทฐานองค์องค์พระ เทฐานองค์พระ พระพุทธปางลีลา ปางลีลา สร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่เฮียจีวอน เพื่อเป็นอนุสรณ์ เฮียจีวอน ถึงแม้ว่าเขาเกิดเป็นแมว ถึงแม้ว่าชาตินี้เขาเกิดเป็นแมวแต่คุณงามความดีบุญบารมีที่เขาเคยสร้างมาหลายภพหลายชาติ ย่อมส่งผล ย่อมส่งผล บุญเก่าของเขามีเยอะ สร้างอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็สำเร็จลุล่วง เฮียจีวอนเนี่ยของเฮียจีวอนโดยเฉพาะเลยเฮียจีวอนเป็นสะพานบุญในการจัดสร้าง ทำเองทำเองหล่อเอง เทฐานเอง เทฐานเองหมดเลยหลวงปู่หลวงตากำลังช่วยกัน ขออนุโมทนาบุญร่วมทำบุญด้วยกันนะญาติโยมท่านใดที่ มีความประสงค์จะร่วมทำบุญก็ ร่วมทำบุญด้วยกันได้ ทางวัดสำนักสงฆ์แก่งคันสูงปีนี้ไม่มีบุญกฐิน ไม่มีกฐิน ไม่ได้จัดงานบุญกฐิน ละเว้นไปก่อน แต่ว่าได้สร้างพระองค์ใหญ่ แทน ได้สร้างพระองค์ใหญ่แทน ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบุญเป็นบารมี ของทุกคนด้วยที่ให้เฮียจีวอนเป็นตัวแทนให้เฮียจีวอนเป็นสะพานบุญในการจัดสร้างในครั้งนี้ บุญเกิดขึ้นบุญเกิดขึ้นด้วยการอนุโมทนาบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาอนุโมทนาบุญด้วยกัน ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ถึงแม้ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญน้อยก็ชื่อว่าบุญ ย่อม ย่อมดีย่อมดี ก็มีโอกาสร่วมทำบุญด้วยกันทำบุญตามศรัทธาเนาะ การทำบุญทำกุศลให้ทำตามศรัทธาของเรา คนเรานิ้วมือยังยาวไม่เท่ากัน บุญกุศลแต่ละคนก็มีไม่เท่ากันเหมือนกันเพราะฉะนั้น การทำบุญต้องทำด้วยสติหนึ่งทำด้วยสติสองทำด้วยปัญญา สามทำด้วยจิตใจใสศรัทธา ย่อมบังเกิดผลแน่นอน ขออนุโมทนาบุญสาธุสาธุ เฮียจีวรก็อยู่บนศาลาเฮียจีวรอยู่บนศาลา ก็เฮียจีวรเป็นตัวแทนของญาติโยมทุกคนทุกท่านเฮียจีวรเป็นสะพานบุญ ในการจัดสร้าง กำลังเทฐานฐานองค์พระ พระพุทธปางลีลาสูงเก้าเมตร ก็วันที่วันที่สามสิบวันที่สามสิบเทฐานบัว วันที่สามสิบเทฐานบัว ถ้าเทฐานบัวเสร็จก็หล่อองค์พระเลยทีนี้ เทฐานบัวเสร็จก็หล่อองค์พระตอนนี้กำลังเทฐาน เทฐานอยู่ ก็ขออนุโมทนาบุญ ร่วมทำบุญด้วยกันญาติโยมสาธุขอความสุขจงบังเกิดขึ้นกับญาติโยมทั้งกลางวันกลางคืนให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขออนุโมทนาบุญสาธุสาธุสาธุ